สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับ มาดูกันหน่อยนะว่าการพุ่งขึ้นของตัว Bitcoin ที่เพิ่งจะทำจุดสูงสุดไปที่ 93,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ BTC นั้นเนี่ยจะมีจุดไหนที่น่าสังเกตนะครับที่อาจจะเห็น Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปต่อนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เป็นเพื่อนนะเพื่อจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ผมอยากจะเปรียบเทียบนะ cycle นี้นะของตัว Bitcoin นะที่ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้วิ่งทะลุนะครับเส้น 20 week SMA ขึ้นมาได้แล้วนะครับ และตอนนี้นั่นเนี่ยก็เป็นแท่งสีเขียวนะวิ่งเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาติดต่อกัน 3 สัปดาห์แล้วนะครับปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 90,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับในช่วงปี 2023 นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณานะครับในจุดที่หลังจากที่ Bitcoin ทะลุนะครับเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปแล้วนั้นเนี่ยเราเห็นนะครับว่าในปี 2023 Bitcoin หลังจากทะลุเส้น 20 week SMA ขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นแท่งเขียวติดต่อกันนะประมาณสัก 8 สัปดาห์นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณ 60% นะก่อนที่จะ ไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับตอนนั้นหลังจากที่พุ่งขึ้นไป 60% นั้นเนี่ยก็ไซด์เวย์อยู่แบบนี้ประมาณสัก 8 สัปดาห์นะครับหรือ 2 เดือนนะก่อนที่จะวิ่งต่อขึ้นไปนะครับครั้งนี้นั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าตัว Bitcoin หลังจากทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นมาได้แล้วนั้นเนี่ย ก็ทำแท่งเขียวนะติดต่อกัน 3 สัปดาห์แล้วนะครับดังนั้นถ้าทำซ้ำเหมือนกันในปี 2023 ตรงนี้นะ ซึ่ง ก็ประมาณถ้าวัดนะครับจากจุดที่ทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปแล้วนั้นเนี่ย 7 สัปดาห์ 7 แท่งบาร์ตรงนี้ไปนั้นเนี่ยก็จะ ตกประมาณวันที่2 ตุลา2 ธันวาคมนะครับช่วงต้นเดือนธันวาคมนะ ซึ่งถ้าทำซ้ำแบบนี้ และ Bitcoin พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 60% เหมือนในปี 2023 ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะเห็น Bitcoin เนี่ยไปแตะที่เลข 6 หลักได้เลยนะในช่วงต้นเดือน ธันวาคมนะประมาณสักแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะแล้วก็ถ้าทำซ้ำแบบนี้เนี่ยอาจจะไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะตอนนั้นราคาก็ค่อนข้างเหวี่ยงนะ ติดลบ เยอะที่สุดนั้นเนี่ยในช่วงนี้ประมาณสัก 5% นะครับ ซึ่งถ้า 5% จาก 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ไซด์เวย์อยู่แบบนี้เราจะเห็น Bitcoin วิ่งมาแตะที่ระดับประมาณสัก 90,000 ประมาณสัก 95,000 นะครับ แล้วก็ไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะ ก่อนที่จะวิ่งต่อขึ้นไปในปี 2023 ไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็วิ่งต่อขึ้นไปอีกประมาณสัก 60% นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดวิ่งต่อขึ้นไปจากจุดนี้และอีกจุดนี้นั้นเนี่ย กลับมาที่จุดนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดไซด์เวย์ประมาณสัก 8 สัปดาห์เหมือนในปี 2023 นะ ก็อาจจะ sideway ยาวไปจนถึง ต้นปีนะครับ เดือนมกราคม ปลายเดือนมกราคมปี 2025 เลยนะ และถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปต่ออีก 60% นะ ก็ ไปแตะประมาณ 160,000 เหมือนกันนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดในกรณีที่ทำซ้ำนะเหมือนกับ ในปี 2023 นะครับ และถ้าเกิดตัว Bitcoin นะครับจะทำซ้ำเหมือนกับในช่วง cycle อีก cycle หนึ่งที่น่าจับตามองนะก็คือปี 2016 นั้นเนี่ย หลังจากที่ Bitcoin มีการ ย่อตัวนะครับมีการสามารถที่จะทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปได้นะในช่วงปี 2016 นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่าหลังจากที่ทะลุเส้น 20 week SMA ขึ้นไปได้ Bitcoin ไม่กลับลงมานะครับกลับลงมา test นะที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนกันแต่ว่าไม่อยู่ต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average ตรงนั้นนะครับ ในช่วงปี 2016 นะหลังจากทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ Bitcoin ขึ้นไปประมาณสัก 7,000% เลยนะครับ ซึ่งและก็พอทะลุเส้นทะลุจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับในช่วงปี 2013 เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปได้อีกประมาณ 2,000% นะครับ แต่แน่นอนนะในระหว่างทางในช่วงปี 2016 ที่มีการวิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ย Bitcoin มีการย่อตัวนะครับกลับลงมา test ที่เส้น 20 week SMA หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตเห็นนะว่า หลังจากทะลุขึ้นไปตรงนี้นะกลับลงมา test ตรงนี้นะครับ ย่อตัว 21% นะ ย่อตัวนะประมาณสัก 30% ครับแล้วก็ ตรงนี้ย่อตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 37% นะในปี 2016 34% นะครับ มีการย่อตัวลงมา test นะสร้างความตื่นเต้นตรงนี้เนี่ยอยู่หลายครั้งนะตั้งแต่ช่วง bull run ปี 2016 นะครับ ยาวไปจนถึงปลายปี 2017 เลยนะสังเกตว่าการย่อตัวในระดับ 30-40% เนี่ยมีให้เห็นกันอยู่ตลอดนะครับในช่วง ปี 2016 แล้วก็กลับลงมา test ที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ นั่นก็คือเส้นทางที่เกิดขึ้นในปี 2016 นะครับดังนั้น cycle นี้นั้นเนี่ย เป็นไปได้นะที่จะกลับลงมา test ที่ เส้น 20 week SMA นะเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2016 นะครับการย่อตัวของ Bitcoin ในระดับ 30-40% นั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นั้นเนี่ยก็มีสถาบันนะเข้ามานะไม่ว่าจะเป็น BlackRock หรืออะไรเนี่ยดังนั้น โอกาสที่จะย่อตัวแรงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2016 แล้วก็ในช่วงปี 2016 นะครับหลังจากที่ ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้นั้นเนี่ย Bitcoin วิ่งขึ้นไปต่อนะประมาณสัก 1,900% หรือว่า 20 เท่าเลยนะครับ ผมไม่คิดว่า cycle นี้นั้นเนี่ยเราจะวิ่งขึ้นไป 20 เท่าเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2016 นะ เพราะว่าณปี 2016 ก็เนี่ย มูลค่าตลาดของ Bitcoin ยังต่ำอยู่นะยังน้อยอยู่แต่ตอนนี้ Bitcoin ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะการเคลื่อนตัวที่เยอะในระดับนั้นนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เป็นไปไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะ เป็นไปได้ยากแล้วกันนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเหมือนกับ ในปี 2016 นะครับ และในช่วงปี 2020 นะถ้าเกิดเราดูการย่อตัวนั้นเนี่ย หลังจากที่ Bitcoin ทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปได้แล้วนะ Bitcoin มีการย่อตัวกลับลงมา test นะที่ เส้น 20 weekly moving average แค่ครั้งเดียวนะ ประมาณช่วงนี้ย่อตัวต่ำมาประมาณ 20% หลังจากนั้น วิ่งขึ้นไปยาวๆเลยนะครับ และการวิ่งขึ้นไปยาวๆแบบนี้พอมันย่อตัวต่ำลงมาโอกาสที่หลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับเหมือนที่เราเคยเห็นในปี 2020 นะ ไม่กลับลงมา test เลยนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2020 นะครับยาวไปจนถึง เดือนพฤษภาคมปี 2021 นะปีกว่านะไม่กลับลงมา test เลยพอลงมาทีเดียวก็คือ ตอนนั้นนั่นเนี่ยย่อตัวนะครับ ลงมา 52% เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าการขึ้นแบบ healthy นั้นเนี่ย ก็ควรจะเป็นการขึ้นแบบที่เคยเกิดขึ้นในปี 2016 นะกลับลงมา test บ้างนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปกลับลงมา test บ้างวิ่งขึ้นไปนะครับ และในปี 2000 ใน cycle ปี 2020 นั้นเนี่ยหลังจาก Bitcoin ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้ใน Bitcoin ก็ วิ่งขึ้นไปต่อประมาณสัก 200% นะครับ cycle นี้นะถ้าจะเป็นเหมือน cycle 2016 หรือ 2020 เนี่ยผมคิดว่า cycle นี้นะครับหลังจากทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้แล้วเนี่ยใน cycle ในความเป็นไปได้ที่จะเหมือนกับปี 2020 เนี่ยน่าจะเหมือนกว่านะถ้าวิ่งขึ้นไปได้ประมาณอีกสัก 200% ก็จะไปแตะที่ประมาณสัก 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่ง ในปี 2020 นั้นเนี่ย หลังจากที่ทะลุจุดสูงสุดไปได้นะครับ Bitcoin หลังจากที่ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้นะเนี่ย Bitcoin ใช้เวลาอีกประมาณสัก 18 สัปดาห์นะหรือ 126 วันนะในการทำจุดสูงสุดรอบแรกนะครับ ในช่วงเดือน เมษายนปี 2021 ดังนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้นะขึ้นไปประมาณสัก 16 สัปดาห์นะ ก็จะไป แตะที่ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 นะครับถ้าทำซ้ำนะ ถ้าทำซ้ำเหมือน cycle ปี 2020 นะครับ ผมคิดว่าถ้า Bitcoin ขึ้นไปแบบนี้แล้วไม่มา test เลยนะไม่มา test เส้น 20 weekly moving average เลยเนี่ยเป็นเวลา นานๆนะเหมือนในปี 2020 เนี่ยนั้นเนี่ยประมาณ 18 สัปดาห์หลังจากทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้แล้วเนี่ยพอมันกลับลงมา test นั้นเนี่ยผมคิดว่าหลุดแนวรับตรงนี้ขึ้นมาลงมาได้ง่ายเลยนะครับ และตอนนี้ถ้าเกิดเราจะดูนะครับตัว Bitcoin นะว่าอยู่เหนือเส้น 20 week SMA อยู่เท่าไหร่นะตอนนี้ Bitcoin อยู่เหนือเส้น 20 week SMA อยู่ประมาณที่ 37% นะครับที่จุดตรงนี้นะ ในช่วงปี 2020 นั้นเนี่ย จุดพีคเนี่ยก็คืออยู่เหนือประมาณสัก 120% นะครับเหนือเส้น 20 weekly moving average นะตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าเรายังไม่อยู่ในจุดนั้นนะครับ นั่นก็คือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในช่วงไซเคิลปี 2020 นะครับ ก็คือ พอทะลุขึ้นไปนั้นเนี่ยกลับมา test ครั้งเดียวแล้วก็ยาวเลยนะแต่พอย่อตัวกลับลงมานั้นเนี่ยและรักษาแนวรับไม่ได้นะทะลุลงมาได้เลยนะ แต่ในปี 2016 แล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า ค่อนข้างจะกลับมา test อยู่บ่อยๆนะครับดังนั้นจะเห็นสีแดงสลับส้มตรงนี้นะ ก็ค่อนข้างเป็นการขึ้นที่ค่อนข้าง healthy กว่า การที่ไม่กลับลงมา test เลยนะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับสำหรับการวิ่งขึ้นของตัว Bitcoin ใน ช่วง cycle Bull Market นี้นะครับ ส่วนมูลค่าตลาด Bitcoin ทั้งหมดนั้นเนี่ย มูลค่าตลาดของคริปโตทั้งหมดนั้นเนี่ย ก็ทำจุดสูงสุด ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้แล้วนะ แต่ว่ามูลค่าตลาดของ Total 2 หรือว่า Market Cap ของตลาดของ Altcoin นะที่รวมตัว Ethereum และ Stablecoin ด้วยเนี่ย ยังไม่ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปได้นะ ดังนั้นก็จะสังเกตเห็นว่า คอยหลักๆที่วิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Bitcoin ซะเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเราจะดู มูลค่านะครับของคริปโตนะครับ ในมูลค่าของ Bitcoin นั่นเนี่ย ตรงไหนนะ โอเคจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว altcoin ส่วนใหญ่นะในช่วง 7 วันที่ผ่านมาก็จะ โดยเฉพาะ Ethereum นะครับที่มีมูลค่าตลาดเยอะที่สุดนั้นเนี่ย ก็ทำผลงานได้ ไม่ดีนะเท่า Bitcoin อยู่นะตอนนี้ 7 วันที่ผ่านมาย่อ 7% นะครับในมูลค่าของตัว Bitcoin แล้วก็ 2% 2.8% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแค่ Ethereum ตัวเดียวนั้นเนี่ยก็ Ethereum นั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน indicator นั้นที่ชี้ให้เราเห็นเหมือนกันนะว่าตัว altcoin season นั้นเนี่ยมาถึงหรือยังนะ ถึงแม้ Cardano นะ จะทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับแต่ มูลค่าตลาดไม่ได้เยอะมากนะครับ dominant ตลาด dominant ตลาดไม่ถึง ผมเข้าใจว่า Cardano ไม่ถึง 5% นะ สังเกตว่าแค่ Bitcoin นะครับกับ Ethereum นะก็ปาเข้าไป 60-70% แล้วนะครับ ดังนั้น Altcoin Season ยังมาไม่ถึงนะ Altcoin Season อย่างแท้จริงยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะดู มูลค่าตลาดของตัว Altcoin เทียบกับ Bitcoin เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะว่ายังไม่ทะลุเส้น 20 week SMA ตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจุดต่ำสุดก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะที่ระดับประมาณสัก 0.25 นะต้องลุ้นกันว่าจะ ย่อตัวต่ำลงมาที่ test ตรงนี้หรือเปล่านะ ส่วน Bitcoin Dominance นะยัง นะทำจุดสูงสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมาประมาณสัก 3% นะ เห็นได้ชัดนะว่า Altcoin Season ยังมาไม่ถึงนะ ช่วง Altcoin Season นะก็คือช่วงที่เราเห็น Bitcoin Dominance ย่อตัวต่ำลงมาแรงๆแบบนี้ เลยนะนั่นคือ Bitcoin นั่นคือ Altcoin Season ที่แท้จริงนะ ถ้ายังพุ่งขึ้นแบบนี้ Altcoin Season ยังไม่มานะยังไม่มา ต้องอย่างน้อยต้อง ทะลุนะครับแนวรับเส้น 20 week SMA ลงมาได้ก่อนนะ ผมคิดว่านั่นจะเป็น ช่วง Altcoin Season อย่างแท้จริงนะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ Bitcoin ก็ยัง รักษานะครับที่ระดับ 90,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้อยู่นะ ในแง่ของ Bitcoin Spot ETF นะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย เมื่อวานนะมี inflow เข้ามา 5,427 BTC นะ ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วันแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ ฝากกด ไลค์นะครับกด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยให้ด้วยนะครับ กลับมาดูตรงนี้ก่อนนะภาพใหญ่ โอเคก็ยัง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ยัง อยู่ระดับ 2% อยู่นะสำหรับตัว Bitcoin และ Altcoin ที่อยู่ใน 10 อันดับแรกนะครับ ยังติดตามกันต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับสวัสดีครับ